เนี่ยรับชำระค่าสินค้าด้วยช่องทางอย่างแรกคือมันรับบัตรเครดิตบัตรเดบิตบัตร fleet card ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยเครื่องเดิมเราก็สามารถทำได้นะครับ คิว อาร์ Code จะสะดวกมากขึ้นนะครับและยังเพิ่มช่องทางเรื่องของ Wallet นะฮะไม่ว่าจะเป็นของ Alipay หรือของทาง WeChat เป็นหลักกลุ่มนี้ดังนั้นมันมีความยืดหยุ่นที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ในส่วนของบัตรนะฮะที่เข้าร่วม รายการหรือรับชำระผ่านเครื่องได้เนี่ยจริงๆไม่ค่อยหนีไปจากเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมให้มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นอย่างที่ผมได้บอกไปไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Visa Card นะฮะ Mastercard นะฮะ เจ ซี บี หรือกลุ่ม Debit Card ต่างๆนะครับ Union Pay นะฮะบัตร American Express หรือบางคนเรียก Amex นะฮะ Diner หรือกลุ่ม Esso Fleet Card ต่างๆของเราเอ่อถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ทางสถานบริการปริ้นแผ่นนี้นะครับเอ่อไป เก็บเป็นข้อมูลไว้ที่ใกล้ๆเครื่องรูดบัตรก็ได้นะครับเพื่อให้น้องๆแคชเชียร์หรือน้องๆพนักงานเนี่ยได้สังเกตโลโก้ที่โชว์ไว้ด้านขวาตรงนี้นะครับว่าเราสามารถรับชำระกลุ่มบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตกลุ่มที่แสดงสัญลักษณ์เนี่ยอย่างที่โจโชว์ที่หน้าจอไว้นะครับอันนั้นคือกลุ่มของบัตรนะฮะคราวนี้มาดูลักษณะของบัตรนะครับที่เครื่องของเราเนี่ยสามารถเอาใช้คำว่าทำธุรกรรมหรือสามารถรับชำระนะครับ ผ่านทางเครื่องรูดบัตรของเราได้ที่เป็น เอ เก้าสองศูนย์ อย่างแรกเลย ผมว่าอันเนี้ยทุกคนรู้จักดีนะอันนี้ทุกคนรู้จักดี เดี๋ยวผม ใช้วิธีนี้ดีกว่า เอ่อเดี๋ยวผมใช้วิธีนี้สักครู่นะครับ ผมหาชื่อคนที่ผมรู้จักไม่เจอเดี๋ยวผมจะค่อยๆหาไปเพราะฉะนั้นใครที่ผมรู้จักผมขออนุญาตเรียกชื่อนะครับคุยกับผมนิดนึงนะฮะ <laughs> เตรียมเตรียมเตรียม เตรียมพูดคุยกับผมไว้เดี๋ยวผมหาชื่อก่อนผมรู้จักใครนะครับเพราะตอนนี้มีบางท่านเนี่ยลงชื่อในในในส่วนของอ่าการ ลงทะเบียนเบื้องต้นเข้ามานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูชื่อก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียกนะครับเรียกแล้วก็สนุกไปกับผมนะฮะอ่ะมาดูในส่วนของบัตรนะฮะที่เราจะใช้นะฮะทำธุรกรรมที่เครื่องของเราเอาอย่างแรกก่อน ถ้าบัตรที่มีสัญลักษณ์นะฮะ chip card แบบนี้นะฮะดูดูหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับบัตร chip card แบบนี้หลักการง่ายๆเลยนะฮะ หลักการง่ายๆเลยก็คือ ใช้เสียบเข้าไปนะครับที่ ด้านล่างของเครื่องรูดบัตรนั่นเองครับโอเคไหมฮะใช้เสียบ รูดไม่ได้นะครับเสียบอย่างเดียวมี chip card เสียบอย่างเดียวถึงแม้ท่านไปรูดที่หัวเครื่องเพราะมีแถบแม่เหล็กเนี่ยเครื่องมันจะบอกให้ท่านเอาไปเสียบที่ด้านล่างอยู่ดีครับเพราะมันเป็นบัตรที่มี chip card เป็นหลักเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับถัดมาแบบที่สองครับสังเกตบัตรนี้นะฮะจะมีชิปเห็นไหมฮะชิปแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ contactless ก็คือสัญลักษณ์ของรูปรูปคลื่นสัญญาณนั่นเองครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ทำได้สองกรณีครับคือเสียบนะฮะที่ด้านล่างของเครื่องกับสองแตะที่ด้านบนหัวเครื่องที่เป็นสัญลักษณ์ของรูปคลื่นลักษณะเดียวกันนี้นั่นเองครับแตะที่หัวเครื่องได้เลยฮะถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะถัดมาครับเป็นบัตรเครดิตที่ผมใช้คำว่าเป็นรุ่นเดิมๆรุ่นเก่าๆนะฮะ คือคือบัตรลูกค้ายังไม่หมดอายุนะแต่ท้ายสุดแบงก์จะพยายามเปลี่ยนให้เป็น chip card กับ contactless เนี่ยเกือบทั้งหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ในท้องตลาดนะครับสำหรับบัตรที่มีเฉพาะแถบแม่เหล็กถ้าเจอบัตรที่มีแถบแม่เหล็กอย่างเดียวแบบนี้นะครับก็รูดที่บริเวณด้านบนของ หัวเครื่องรูดบัตรได้เลยนั่นเองครับทุกท่านซึ่งอันนี้คงไม่ยากเกินไปสำหรับพวกเราฐานะที่มีประสบการณ์แต่ผมต้องพูดนะครับเพราะว่ามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นพนักงานใหม่ที่อบรมกับเราวันนี้นะฮะโอเค ไปต่อ ผมสดๆหมาดๆนะตอนนี้นะฮะ นี่คือบัตร fleet เรายังรับเหมือนเดิมครับซึ่งบัตร fleet ของเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่บัตรเครดิตเติมน้ำมันนะครับบัตรเงินสดเติมน้ำมันแล้วก็บัตรของขวัญหลายคนก็รู้จักในนามบัตร Synergy Card ที่ผมเปิดตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมต้องการทบทวนเหมือนเดิมครับว่า เงื่อนไขของการสะสมคะแนนในบัตร Esso Smile ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือกลุ่มของบัตรแถวบนครับที่เป็น fleet card กับ Synergy Card เนี่ย เราไม่สะสมคะแนนนะฮะ เรื่องของ Esso Smile ให้กับลูกค้านะครับอันนี้ไม่สะสมเหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าเป็นบัตรเงินสดนะฮะกับบัตรของขวัญเนี่ยอย่างที่โชว์สองแถวล่างเนี่ยนะครับอันนี้สามารถสะสมคะแนนให้ลูกค้าที่นำบัตรดังกล่าวมาใช้ได้นะครับอันนี้เราทวนกันนิดนึงก็แล้วกันเนาะนะฮะไปต่อครับที่การใช้งานเครื่องรูดบัตรทุกท่านครับก่อนไปตรงนี้ฮะเดี๋ยวช่วยผมนิดนึง ช่วยตอบแบบฝึกหัดให้ผมตรงนี้ครับเพื่อเช็คความเข้าใจโดยเฉพาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านไม่ได้มีประสบการณ์การใช้งานเครื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บัตรนะฮะ เดี๋ยวช่วย ทำแบบฝึกหัดข้อนี้ให้ผมนิดนึงครับ <coughs> เชิญเลยครับ บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่มี chip card ที่หน้าบัตรพนักงานต้องปฏิบัติอย่างไรนะฮะเมื่อต้องการทำรายการชำระค่าน้ำมันที่เครื่องครับ ตอบครับ มี chip card ครับบัตรนี้มี chip card ครับ ผมเช็คความเข้าใจครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ไล่มาเลยนะฮะ เยี่ยมมากครับ อ่านโจทย์ดีๆนะครับ บัตรมี chip card นะครับอ่านดีๆนะครับบัตรมี chip card นะครับ
บัตรมีชิปนะก็ต้อง
ตอบมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบท่านครับ อ่านดีๆครับอ่านดีๆ
บัตรมีก็ต้อง
บัตรมี chip card ครับ หนึ่งนาทีจบครับขออนุญาตจบแบบฝึกหัดครับมาดูพร้อมกันครับ อ่ะดูที่หน้าจอของท่านครับผมแชร์คำตอบขึ้นไปโดยไม่ได้โชว์ว่าใครตอบอะไรนะครับ ทุกท่านครับ โดยรวมแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ท่านนี่นะครับตอบถูกครับคือบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่มี chip card เนี่ยเราจะเสียบบัตรนะครับด้านที่มี chip card เข้าด้านล่างเครื่องรูดบัตรเท่านั้นครับทุกท่านครับ เราไม่สามารถไปแตะนะฮะด้านบนเครื่องรูดบัตรได้เพราะห้าท่านเนี่ยนะครับหรือประมาณร้อยละสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับตอบว่าเอาไปแตะที่บนหัวเครื่อง แตะได้แต่เครื่องมันไม่หือไม่อือครับเพราะมันไม่มี contactless ครับโอเคไหมฮะดังนั้นตรงนี้ผมจำเป็นต้องย้อนกลับไปนะครับเพื่อให้ดูบัตรอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อให้ดูบัตรอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมย้อนกลับนะฮะ อ่ะเห็นไหมครับนี่คือบัตร chip card เห็นไหม chip card ต้องเสียบที่ด้านล่างเครื่องรูดบัตรอย่างเดียวครับที่เป็นช่องสำหรับเสียบ chip card เข้าไป สัญลักษณ์ contactless ที่มีบนบัตรแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะแตะที่บนหัวเครื่องรูดบัตรได้หรือด้านบนของเครื่องรูดบัตรได้นะครับ เอาเป็นเข้าใจนะฮะตอนนี้ครับ chip card เสียบด้านล่าง contactless แบบนี้แตะด้านบนได้แถบแม่เหล็กก็คือรูดที่หัวเครื่องอย่างเดียวโอเคนะฮะถ้าเข้าใจกดหนึ่งครับถ้าเข้าใจกดหนึ่งครับกดหนึ่งไหมผมครับกดหนึ่งครับกดหนึ่งครับเข้าใจกดหนึ่งครับ อ่าขอเลขหนึ่งครับถ้าเข้าใจกดเลขหนึ่งครับก่อนที่ผมจะไปเรื่องต่อไปครับเลขหนึ่งมาไหมจันดา
นี่ครับกดเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งมาไหม
เรากดเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งมาไหมถ้าไม่มาเดี๋ยวผมเลิกแล้วนะฮะ
เดี๋ยว
<laughs> โอเคล้อเล่นนะครับโอเคตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับไปต่อครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้มาดูเรื่องการเปลี่ยนครับมาดูเรื่องการเปลี่ยนกระดาษ
ไหนวะ เดี๋ยวหนึ่ง กดเลขหนึ่งยัง
มาดูเรื่องการเปลี่ยนกระดาษนะฮะ
เขาบอกเข้าใจให้กดเลขหนึ่ง
โอเค อ่ะอันนี้การเปลี่ยนกระดาษครับหลักการง่ายเลยเมื่อกระดาษโชว์แถบสีชมพูหรือสีแดงด้านข้างเครื่องนะครับเมื่อกระดาษโชว์แถบสีชมพูหรือสีแดงด้านด้านข้างของแถบกระดาษนะฮะทุกท่านอันนี้เป็นขายเดิมเลยนะฮะ เปิดคลิปล็อกด้านหลังนะครับแล้วก็ใส่กระดาษเข้าไปนะฮะการใส่กระดาษคือแนะนำเลยนะครับเห็นใช่ไหมครับว่าจะมีตัวหนังสือเนี่ย ปรากฏอยู่ที่ขอบของกระดาษนะฮะใส่กระดาษเสร็จปุ๊บให้เอานะครับด้านที่มีโลโก้ของธนาคารเนี่ย มาอยู่ด้านเดียวกันกับด้านที่เป็นหน้าจอนั่นเองครับหลักการง่ายๆเหมือนตัวอย่างที่แสดงนะฮะที่หน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็ปิดฝาหลังไปฉีกกระดาษออกเล็กน้อยเท่านั้นเองครับก็สามารถใช้เครื่องต่อไปได้แล้วนั่นเองครับทุกท่านนะฮะไปต่อนะฮะการชาร์จแบตครับคราวนี้ต้องแนะนำวิธีการชาร์จแบตแล้วครับการชาร์จแบตเนี่ย หลักการง่ายๆผมบอกไปแล้วว่าด้านซ้ายของเครื่องเนี่ยจะมีช่องสำหรับเสียบสาย ยู เอส บี นะครับการชาร์จคือให้เสียบสาย ยู เอส บี ผ่านอะแดปเตอร์นะครับที่ทางเจ้าหน้าที่จัดส่งให้เท่านั้นนะครับ หน้าตาเนี่ย เหมือนที่ผมชี้ตรงนี้เลยนะฮะเป็นอะแดปเตอร์เฉพาะของเขาเป็นสาย ยู เอส บี เฉพาะของเขานะครับให้ใช้อุปกรณ์ที่นำส่งไปพร้อมกับเครื่องเท่านั้นในการชาร์จนะฮะเพื่ออะไรเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นั่นเองครับทุกท่านนะฮะโดยหลังจากที่เสียบสายชาร์จครับถ้าไฟเข้ามันก็เหมือนชาร์จโทรศัพท์เลยครับจะมีรูปสายฟ้านะฮะพร้อมกับรูปของแบตเตอรี่เนี่ยปรากฏขึ้นที่หน้าจอด้านบนพร้อมกับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เห็นไหมฮะเห็นนะครับไปต่อนะฮะ การชาร์จ ควรชาร์จเมื่อไหร่นะครับจริงๆแล้วการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้เวลาชาร์จเต็มประมาณสี่ชั่วโมงแต่ที่ปั๊มเราเนี่ยผมเข้าใจว่าเราเสียบไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการถอดเครื่องไปใช้ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการถอดเครื่องไปใช้นะครับเราควรชาร์จแบตเตอรี่เวลาที่เครื่องเตือนนะครับมันจะเตือนตอนที่แบตเตอรี่เนี่ยเราเหลือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้รีบชาร์จนะครับเพราะถ้าแบตมันเหลือต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ย เครื่องมันจะ shutdown ตัวเองหรือมันจะดับไปเลยมันจะไม่สามารถทำรายการได้นั่นเองนะครับลองนึกภาพตามผมนะถ้าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเหลือต่ำกว่า สิบห้าแล้วท่านไม่ชาร์จ เหลือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ท่านเนี่ย สมมุตินะฮะรูดบัตรอยู่แล้วเครื่องมันดับเนี่ยอันนี้งานเข้าเอานะครับ งานเข้าเอานะฮะเพราะเป็นช่วงที่โอนถ่ายข้อมูลแล้วเครื่องดับเนี่ยเดี๋ยวจะปวดหัวเอาเพราะฉะนั้นถ้าแบตเหลือต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้รีบชาร์จทันทีนะครับและควรจะรักษาแบตเตอรี่อย่างไรเพื่อยืดอายุการใช้งานทุกท่านครับแนะนำแบบนี้เลยต้องใช้สายอะแดปเตอร์นะครับที่ทางเราจัดส่งให้เท่านั้นนะฮะเสียบที่เต้ารับนะครับบริเวณเคาน์เตอร์ที่เราเตรียมไว้ต้องแนะนำแบบนั้นอะแดปเตอร์ต้องมีนะฮะอย่าไปเสียบสาย ยู เอส บี ไปเปลือยเหมือนที่เราเนี่ยเคยชาร์จโทรศัพท์กันอันนั้นไม่เอานะฮะต้องผ่านอะแดปเตอร์ผ่านเต้าไฟที่เป็นเต้าไฟที่มาตรฐานของปั๊มเรานะครับเพื่อป้องกันอะไรป้องกันเรื่องของแบตบวมต้องใช้คำนี้เพราะถ้าอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานสายชาร์จไม่ได้มาตรฐานนะฮะหรือแม้แต่อะแดปเตอร์ไม่ได้มาตรฐานมันจะทำให้แบตบวมต้องใช้คำนี้ครับแล้วรู้ได้ไงว่าแบตบวมเอาละรู้ไงแบตบวมง่ายๆครับมันจะดันฝาหลังครับ งั้นถ้าเราพลิกนะครับด้านหลังเครื่องรูดบัตรเมื่อไหร่แล้วมันดันฝาหลังออกมานั่นคือแบตบวมครับให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเดี๋ยวผมจะบอกว่าแจ้งใครต่อไปในช่วงท้ายนะฮะจัดเก็บเครื่องนะครับในอุณหภูมิที่พอเหมาะไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปไม่ใกล้ความชื้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ต้องทำโอเคไหมครับจะได้ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้ยาวนานที่สุดนั่นเองและถ้าแบตบวมอย่าใช้นะฮะถ้าดูมันดันฝาหลังเครื่องแล้วอย่าใช้เครื่องเด็ดขาดเพราะอันตรายแล้วให้แจ้งนี่เพื่อขอเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เร็วที่สุดต่อไปนั่นเองครับทุกท่านโอเคนะครับ มาดูตัวอย่างของหน้าจอนะครับที่โชว์เกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ครับลักษณะของหน้าจอที่โชว์ที่เครื่องแบตเตอรี่ครับดูตัวนี้ก่อนครับเห็นไหมฮะ ลักษณะที่โชว์แบบนี้นะฮะ Turn on battery saver เห็นไหมครับนี่คือแบต on ละต้องรีบไปชาร์จละเห็นไหมครับแล้วมีสัญลักษณ์ของการเตือนให้ชาร์จแบตเตอรี่ลักษณะแบบนี้เมื่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่จะโชว์เห็นไหมครับเป็นแถบสีส้มด้านล่างแบบนี้ให้รีบทำการชาร์จทันทีครับเพราะถ้าใช้ไปปุ๊บแป๊บเดียวมันจะลดปุ๊บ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 ไปอย่างเร็วเหมือนโทรศัพท์เราทันทีนะครับฝากดูแลเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะที่เป็นตัวเก็บประจุพลังงานตัวนี้ด้วยนะครับไปต่อครับ คราวนี้นั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะเดี๋ยวเราเบรกไว้ตรงนี้ก่อนครับเรื่องการเปลี่ยนกระดาษเรื่องการดูแลแบตเตอรี่มีคำถามไหมครับถ้าท่านใดมีคำถามกดเปิดไมค์ถามผมได้เลยครับตอนนี้ครับเราเบรกกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อให้ถามในสิ่งที่ผมได้บรรยายมาเบื้องต้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ครับเรียนเชิญเลยครับท่านใดมีคำถามเปิดไมค์ครับ เชิญเลยครับคำถามมีไหมฮะ สรุปไม่มีนะครับผมไปต่อเพราะมันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆนะฮะคราวนี้มาดูหน้าจอบ้างนะครับนี่คือเมนูที่แสดงที่หน้าจอนะครับของเครื่องรูดบัตรนะฮะประกอบไปด้วยสองหน้าจอหลักครับโดยสังเกตได้จากเห็นเมาส์ผมนะครับปุ่มที่ผมชี้ด้านล่างให้หลับตานึกถึงหน้าจอโทรศัพท์มือถือครับแต่โทรศัพท์เราเราสามารถเพิ่มหน้าได้สองหน้าสามหน้าสี่หน้าใช่ไหมครับแต่เครื่อง เอ เก้าสองศูนย์ นี้ผมล็อกไว้ที่สองหน้าครับก็คือปัดไปด้านซ้ายก็จะเจออีกหน้าหนึ่งซึ่งเป็นหน้าที่สองนั่นเองครับอ่ะตัวอย่างตัวนี้ผมถือว่าเป็นหน้าหลักที่เป็นหน้าที่หนึ่งนะครับงั้นมาดูเมนูการใช้งานหลักหน้าที่หนึ่งก่อนครับประกอบไปด้วยนะฮะรายการขายรายการขายเนี่ยเราก็ใช้สำหรับทำรายการประเภทบัตรเครดิตและบัตรเดบิตทุกประเภทนั่นเองครับทุกท่านครับถัดมาคือ fleet card ชัดเจนครับก็คือเรื่องของบัตร fleet card ก็คือกลุ่มบัตร fleet card บัตร Citi Card บัตรของขวัญอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะถัดมาครับรายการขายผ่าน คิว อาร์ เห็นไหมฮะรายการขาย คิว อาร์ เนี่ยเราใช้สำหรับทำรายการขายผ่านพวกกลุ่มที่ลูกค้าต้องการชำระด้วยการสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นั่นเองครับทุกท่านครับ Wallet บ้างครับ Wallet นะครับถัดมาแถวที่สองนะครับ Wallet ก็คือรายการขาย Wallet นั่นเองนะครับซ้ายล่างครับตั้งราคาน้ำมันอันนี้ตรงตัวเป๊ะเลยนะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันสถานบริการก็จำเป็นต้องมาตั้งราคาน้ำมันนะครับที่บริเวณเมนูหลักหน้าจอแรกตรงนี้นั่นเองครับขวาล่างครับยกเลิกรายการโอเครูดผิดมายกเลิกตรงนี้ครับรูดผิดมายกเลิกตรงนี้ครับแค่นั้นเองนะฮะนั่นคือหน้าแรกปัดหน้าจอไปด้านซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บนะฮะจะพบกับหน้าจอหลักหน้าจอที่สองครับจะเป็นเมนูเกี่ยวกับเรื่องของการสรุปยอดครับนะฮะการสรุปยอดก็คือการทำ settlement report หรือสรุปยอดการขายในแต่ละวันของเรานั่นเองนะครับซึ่งเราคงทำเป็นประจำอยู่แล้วล่ะครับทุกสิ้นกะเราก็จะสรุปยอดทุกสิ้นกะเราก็จะสรุปยอดถูกต้องไหมฮะถัดมาคือพิมพ์ซ้ำนะครับเห็นไหมครับหลักการไม่หนีไปจากเดิมอยากพิมพ์รายการซ้ำเข้ามาที่ฟังก์ชันพิมพ์ซ้ำตรงนี้นะฮะมาต่อครับที่รายงานรวมนะครับรายงานรวมก็สำหรับดูยอดขายรวมนะฮะทุกรายการนั่นเองครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับในระหว่างที่เราขายดูย้อนหลังได้นะครับปริ้นออกมาดูได้นะครับสังเกตนะครับคำว่ารายการออฟไลน์ไม่เขียนเป็นสีดำนะครับเป็นสีแตกต่างเพราะเป็นฟังก์ชันที่สำคัญฟังก์ชันหนึ่งที่ผมต้องเน้นย้ำครับผมจะพูดช้าๆครับรายการออฟไลน์ตัวนี้นะฮะเอาไว้ใช้สำหรับทำรายการขายออฟไลน์นะฮะแต่การทำรายการขายออฟไลน์ดังกล่าวนี้ท่านจะต้องได้รับอนุญาตนะครับจากทาง เอส โอ ก่อนนะฮะถึงจะสามารถใช้รายการออฟไลน์ตัวนี้ได้นะฮะดังนั้นที่สถานบริการจะไม่สามารถใช้ในส่วนของเมนูรายการออฟไลน์ได้โดยพลการเด็ดขาดครับโอเคไหมฮะต้องได้รับอนุญาตจากทาง เอส โอ ก่อนเท่านั้นครับทุกท่านครับโอเคนะฮะถ้ารับทราบตรงนี้กดสองให้ผมครับ ถ้ารับทราบเรื่องรายการออฟไลน์กดสองให้ผมครับ